นายเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุขผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยหรือกทท.เปิดเผยว่าสำหรับผลดำเนินงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งเป้ากำไรอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือราวๆ หกพันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในช่วงครบ เจ็ดสิบสอง ปี เมื่อเทียบจากปีที่ผ่านมามีกำไรอยู่ที่ หกพันสามร้อย ล้านบาท ซึ่งในปัจจุบันแม้ว่ายอดการขนส่งตู้สินค้าลดลง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากด้านราคาสินค้าที่มีการแข่งขันกันสูงขึ้น รวมทั้งด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศที่ยังมีปัญหาระหว่างประเทศรัสเซียยูเครนและจีนกับไต้หวัน อีกทั้งปัญหาด้านความมั่นคงของเศรษฐกิจในบางประเทศ และเศรษฐกิจระหว่างจีนและสหรัฐ ถึงแม้ว่าปริมาณตู้สินค้าลดลง เนื่องจากมีการจองเรือตู้สินค้าล่วงหน้า สามารถรู้ปริมาณตัวเลขตู้สินค้าที่ลดลงได้ แต่ในช่วงที่เศรษฐกิจดีขึ้น พบว่าการขนส่งสินค้านำเข้าส่งออกประเภทรถยนต์เติบโตอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากในปัจจุบันมีความต้องการใช้รถยนต์เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ทั้งรถยนต์เครื่องยนต์ดีเซล และรถยนต์พลังงานไฟฟ้า นอกจากนี้หลังจากที่ได้มีการเปิดประเทศ เบื้องต้นกทท.มีแนวทางการปรับตัวเพื่อหารายได้เข้าองค์กร นอกเหนือจากการขนส่งตู้สินค้า โดยรักษาระดับกำไรที่ตั้งเป้าหมายว่าอยากได้กำไรเพิ่มขึ้นเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันกทท.ได้แบ่งสัดส่วนกำไรอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนำส่งเข้ารัฐบาลด้วย